นี่มาย แกทำไมให้ลูกแกกินนมผงแกก็มีน้ำนมอยู่นี่ทำไมให้ทำไมไม่ให้กินนมตัวเองล่ะ
แม่คะ ลูกไม้โตแล้วนะคะ แล้วก็หย่านมแม่แล้วด้วย ตอนนี้ให้กินนมผงเนี่ย จะได้เสริมร่างกายให้แข็งแรงไงคะ
โตอะไรกันฉันเห็นมันยังดูดขวดนมอยู่เลยเด็กสมัยเนี้ยมันต้องกินนมแม่มันถึงจะฉลาดรู้ไหม
อ๋อเหรอคะ ถ้างั้น แม่เองก็มีนมเหมือนกันนี่คะ ให้หลานกินนมแม่หน่อยไหมคะ จะได้ฉลาด
นี่ มายลูกแกหลับอ่ะแกทำไมไม่รู้จักทำงานบ้านบ้างล้างจานถูบ้านแล้วก็ไปล้างห้องน้ำอ่ะ
โถแม่คะ นี่มายแต่งงานมาเป็นสะใภ้ให้แม่นะคะ ไม่ได้มาเป็นแม่บ้านซะหน่อย
แหมแกนี่นะแกมันปากดีจริงๆเลยฉันเนี่ยไม่น่าสอนลูกชายฉันนี่หาเมียผิดเลย
ก็ไม่แปลกนะคะ มายทำอะไรเนี่ย ก็ไม่ถูกใจแม่อยู่แล้ว
นี่แกกล้าพูดกับฉันแบบนี้เหรอ
ก็แหม ถ้าแม่บอกว่ามายเนี่ย เป็นสะใภ้ที่ไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ งั้นแม่ไม่แต่งงานกับลูกชายแม่เองเลยเหรอคะ ก็ในเมื่อแม่ทั้งเก่ง ขยัน สวย แล้วก็ยังเต่งตึงขนาดเนี้ย
นี่แก
เฮ้ย ยังหงุดหงิดไปสิคะแม่ เดี๋ยวหน้าเหี่ยวนะคะ
ไม้ ฉันเห็นสร้อยกำไลแกเยอะแยะเลยนะและฉันก็ไม่เห็นแกใส่ด้วยงั้นแกก็เอาไปขายเถอะเอาเงินมาให้ฉันฉันจะได้เอาเงินไปทำประโยชน์ด้วย
เดี๋ยวนะคะ สร้อยกำไลพวกนั้นเนี่ย มันเป็นของของมาย ถ้าเกิดเอาไปขายเนี่ย มายก็ต้องได้เงินคนเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มสิคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ยังไงแม่ก็เป็นแม่สามีของมายอยู่แล้ว งั้นมายแบ่งให้แม่ครึ่งหนึ่งก็ได้ ถ้าเกิดแม่รับได้เนี่ย ก็ดีไปค่ะ แต่ถ้าแม่ไม่ยอมตกลงตามนี้ มายจะบอกพี่เจมส์นะคะ ว่าแม่ขโมยของลูกสะใภ้
แกพูดอะไรกันฉันเป็นแม่ผัวของแกนะแกมาหาว่าฉันเป็นขโมยได้ไง
อ้าว ก็ดูสิ่งที่แม่ทำสิคะ แม่เข้าไปในห้องมาย หยิบกำไลหยิบสร้อยของมายมาแบบนี้เนี่ย และถ้าเกิดแม่ไม่ได้มาบอกมาย ก็ถือว่าขโมยแล้วนะคะ
แกมันปากแบบเนี้ยใครจะไปทนแกไหว นี่ แกแต่งงานเข้ามาบ้านฉันแล้วแกไม่มีสิทธิ์ไปไหนทั้งนั้น
แม่คะ มายแต่งงานนะคะ มายไม่ได้ติดคุก ไม่มีใครเอาโซ่มาล่ามขามายไว้นี่คะ มายเดินออกจากบ้านเองได้ค่ะ ไปนะคะ
เจมส์แกดูเมียแกสิ
ก็เพราะว่าแม่เนี่ย ไปแหย่เขาก่อนทุกทีเลย จะให้เขานิ่งได้ยังไงครับเนี่ยแม่
ก็ฉันอยากจะให้รู้บ้างว่าที่บ้านเนี่ยก็มีกฎเหมือนกันนะ
แม่ นั่นมันบ้านหรือคุกกันแน่เนี่ยแม่ แม่ นาย วันนี้เราไปกินข้าวนอกบ้านกันดีกว่านะ
หลานสาวของฉันโตมาฉลาดมากเลยนะแต่ทำไมไม่รู้ชอบประชดประชันใช้แต่อารมณ์ไม่รู้จะหงุดหงิดไปไหน สงสัยได้เชื้อแม่มันมาเต็มๆ
ถ้าได้เชื้อแม่มาเต็มๆเนี่ย ก็เท่ากับว่าไม่มีเลือดพ่อผสม ถ้างั้นเปลี่ยนนามสกุลเป็นนามสกุลมายไปเลยดีไหมคะ แม่จะได้ไม่ต้องมีหลานสาวอีก
นี่แกนั่นมันหลานสาวของฉันนะ
พอได้แล้วครับทั้งคู่เลย เถียงกันเป็นเด็กไปได้ เรารีบไปกินข้าวกันดีกว่า
ไม่ได้แค่เลือดมายหรอก เลือดแม่นั่นแหละขี้หงุดหงิด ไปค่ะพี่เจมส์
นี่หยิบปากไว โอ้โห ดูสิลูกสะใภ้เพื่อนฉันน่ะซื้อทองให้แม่สามีด้วยนะแถมยังให้เงินอีกต่างหากเฮ้ยให้ทั้งทองให้ทั้งเงิน อุ้ยฉันนี่อิจฉาจริงๆเลย
ว้าว สงสัยเนี่ย เพื่อนแม่เขาคงจะรักลูกสะใภ้มากเลยนะคะ เขาคงเป็นแม่สามีกับลูกสะใภ้ที่รักกันดีมากๆ เขาถึงตอบแทนกันดีแบบเนี้ย
ก็เขารู้จักกตัญญูต่างหาก
โอ้แม่คะ แต่แม่รู้ไหมคะ ว่าเพื่อนแม่เขาให้สินสอดลูกสะใภ้เขาเท่าไหร่ สินสอดทองมั่นเนี่ยมายเคยไปคุยมาแล้วนะคะ ได้ไปประมาณ สามแสนเลยนะคะแม่ ไหนจะซื้อบ้าน ซื้อรถให้ต่างหากอีก มูลค่านี่ก็หลายล้านแล้วอะก็ไม่แปลกใจหรอกนะคะ ที่ลูกสะใภ้เขาจะตอบแทนขนาดนั้นอ๋ออ๋ออ๋อและที่สำคัญเขาไม่เคยว่าลูกสะใภ้หรือว่าดูถูกกันลับหลังด้วยนะคะ
นี่ แกเนี่ยนะปากดีจริงๆเลย นี่มายมื้อเที่ยงเนี้ยฉันอยากกินหมูตุ๋น
ไม่ทำไม่เป็นนะคะแม่ แม่กินอย่างอื่นได้ไหมคะ แต่ถ้าเกิดแม่อยากกินจริง แล้วแม่สั่ง เดลิเวอรี่ ให้
โอ้ยฉันถามแกจริงๆเถอะพ่อแม่แกไม่สั่งสอนแกมาบ้างเลยเหรอ
พี่เจมส์งั้นพี่ไปทำหมูตุ๋นให้แม่พี่กินหน่อยสิ
พี่อะนะ
อ้าว ทำไม่เป็นเหรอคะ โอ้ย แย่จังเลยค่ะ ทำไมแม่พี่เขาไม่สอนนะ
แกเนี่ยนะเฮ้ย นี่มาย เมื่อกี้ฉันเดินไปหลังบ้านมา แกให้ลูกชายฉันซักถุงเท้ากับกางเกงในอย่างนั้นเหรอ แกนะ แกให้ลูกชายฉันซักของผู้หญิงได้ยังไง ฉันถามแกหน่อยเถอะ ที่บ้านแกไม่ได้สั่งสอนมาหรือยังไง
อ้าวแม่ มายไม่รู้จริงๆนะคะเนี่ยว่าซักให้กันไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นผู้หญิงก็ซักให้ผู้ชายไม่ได้ด้วยสิคะเฮ้ยงั้นเอางี้ไหมคะ แม่เนี่ยก็มาซักให้มายด้วย เราเนี่ยเท่ากันอยู่แล้วนี่คะ เราเป็นผู้หญิงเหมือนกัน
แกแกเนี่ยนะ
อย่าดูแบบนี้สิคะ เดี๋ยวความดันขึ้นนะคะ แม่ต้องรักษาสุขภาพนะ นู่นไปออกอาราบิกกับพี่เขาไหมคะเขาเปิดเพลงกันแล้วนะ
แกนี่นะ อยู่บ้านฉันไม่กี่ปี แต่แกกลับให้ฉันปวดหัวได้ทุกวันเฮ้ย
เอ้าไปไหนคะ ไปเต้นแอโรบิกกับเขาเหรอคะ ไปดีมาดีนะคะ
ไม่ ฉันรักแกเหมือนลูกสาวแท้ๆคนหนึ่ง ถ้าแกทำอะไรผิดอ่ะ ฉันต้องดุด่าแกได้ เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วค่ะแม่ ถ้าเกิดแม่รักมายดูแลมายเหมือนลูกสาวแท้ๆเนี่ย มายก็จะตอบแทนแม่โดยการรักแม่แล้วก็ดูแลแม่เหมือนแม่แท้
แล้วยังไง
ๆ ก็หมายความว่าถ้าแม่ดุด่ามายหรือว่าอารมณ์เสียใส่มายก่อน มายก็ตอบแทนแม่โดยการดุด่าแม่ แล้วก็อารมณ์เสียใส่แม่ได้ใช่ไหมคะ
แกนี่นะ เย็บปากไว้
ก็ปากไวเหมือนกันกับแม่ไงล่ะคะ แหม ไม่งั้นเราสองคนเนี่ยจะเข้ากันได้ดีขนาดนี้หรอ เอ้า ไปไหนล่ะคะ แม่คะ
ฉันน่ะรู้สึกผิดกับแกมาตลอดเลยนะ เพราะฉันน่ะเป็นแม่สามีที่ดีที่สุดในโลกไง
ถ้างั้นมายเองก็ต้องขอโทษแม่เหมือนกันนะคะ มายอ่ะก็รู้สึกผิดกับแม่เหมือนกัน เพราะว่ามายเนี่ยเป็นสะใภ้ที่ดีที่สุดในโลกยังไงล่ะคะ ถ้าแม่ทำตัวดีๆ มายก็ไม่ตีกับแม่หรอกค่ะ
จริงค่ะแม่ แม่เชื่อผมเถอะนะ ยังไงเนี่ย แม่ก็ไม่มีวันสู้ชนะเขาหรอก
ระวังไว้เถอะยิบปากไว
<sighs> หลังจากนี้เนี่ย บ้านคงจะไม่เงียบอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ทุกคน ช่วยผมด้วยนะ
บางครั้งในศึกแม่ผัวลูกสะใภ้ไม่ต้องมีใครชนะ แค่ต่างฝ่ายต่างรู้ว่าอีกคนก็มีหัวใจเหมือนกัน